สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆรายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีรายการไหนลงทำการแข่งขันกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขันและมาอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลรีโว่ไทยลีก ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันนัดที่ แปด ของฤดูกาลกันไป สาม คู่ โดยเริ่มจากนครราชสีมา เอฟ ซี เอาชนะหนองบัวพิชยะไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง พีทีประจวบ เอฟ ซี เสมอกันกับการท่าเรือ เอฟ ซี ศูนย์ศูนย์ และนครปฐมยูไนเต็ดแพ้สุโขทัย เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนรีโว่ไทยลีกกันครับ ซึ่งอันดับ หนึ่ง เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มี สิบเก้า คะแนน อันดับ สอง การท่าเรือ เอฟ ซี สิบห้า คะแนน อันดับ สาม แบงค็อกยูไนเต็ด สิบห้า คะแนน อันดับ สี่ บี จี ปทุม สิบสาม คะแนน และอันดับ ห้า เป็นทางนครราชสีมา เอฟ ซี ที่มี สิบสาม คะแนนเช่นกันครับ และมาดูอันดับในโซนท้ายตารางกันครับ ซึ่ง สาม อันดับที่อยู่ท้ายตารางได้แก่อันดับ สิบสี่ นครปฐมยูไนเต็ดที่มี สี่ คะแนน อันดับ สิบห้า เชียงรายยูไนเต็ด สี่ คะแนน และอันดับ สิบหก ขอนแก่นยูไนเต็ดที่มีเพียง สาม คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันนัดที่ หก ของฤดูกาลกันไป เจ็ด คู่ โดยเริ่มจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเสมอกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เชลซีเอาชนะไบรตันไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สอง เบรนท์ฟอร์ดเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และเอฟเวอร์ตันเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ต่อมาเป็นอาร์เซนอลเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง นอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้ฟูแล่ม ศูนย์ต่อ หนึ่ง และวูฟแฮมตันแพ้ลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเปลี่ยนมาเป็นลิเวอร์พูลที่มี สิบห้า คะแนน จากการลงเล่น หก นัด ตามมาด้วยอันดับ สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้มี สิบสี่ คะแนน อันดับ สาม อาร์เซนอลที่มี สิบสี่ คะแนน อันดับ สี่ เชลซี สิบสาม คะแนน และอันดับ ห้า เป็นทางแอสตันวิลล่าที่มี สิบสอง คะแนนครับ และมาดูอันดับในโซนท้ายตารางกันครับ ซึ่ง ห้า อันดับที่อยู่ในโซนท้ายตารางได้แก่อันดับ สิบหก เลสเตอร์ซิตี้มี สาม คะแนน อันดับ สิบเจ็ด คริสตัลพาเลซ สาม คะแนน อันดับ สิบแปด อิปสวิชทาวน์มี สาม คะแนน ส่วนอันดับ สิบเก้า และ ยี่สิบ เป็นทางเซาท์แฮมป์ตันและวูฟแฮมป์ตันที่มีทีมและ หนึ่ง คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันนัดที่ ห้า ของฤดูกาลกันไป หก คู่ โดยเริ่มจากหมาย ศูนย์ห้า แพ้ไฮเดนเฮมไปศูนย์ประตูต่อ สอง คู่ต่อมาเป็นวอล์ฟบวกเสมอสตุตการ์ด สอง ประตูต่อ สอง ไฟบวกแพ้ซังเปาลีศูนย์ประตูต่อ สาม และอาเบไลซิกเอาชนะ เอฟ ซี เอาบวกไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ คู่ต่อมาเป็นมึนเช่นกลัดบัคเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ และคู่สุดท้ายเป็นบาเยิร์นมิวนิกเสมอกันกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกากันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่มี สิบสาม คะแนน อันดับสองอาเบไลซิกมี สิบเอ็ด คะแนน อันดับสามไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น สิบ คะแนน อันดับสี่บรูเซียดอร์ทมุนด์ สิบ คะแนน และอันดับห้าเป็นทางไฮเดนเฮมที่มี เก้า คะแนนครับ และมาดูอันดับในโซนท้ายตารางกันครับ ซึ่ง สาม อันดับที่อยู่ในโซนท้ายตารางได้แก่อันดับ สิบหก ฮอฟเฟนไฮม์ที่มี สาม คะแนน อันดับ สิบเจ็ด โบคุมมี หนึ่ง คะแนน และอันดับ สิบแปด โฮลสไตน์คิวที่มี หนึ่ง คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันนัดที่ หก ของฤดูกาลกันไป สาม คู่ โดยเริ่มจากอูดิเนเซ่แพ้อินเตอร์มิลานไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สาม คู่ต่อมาเป็นเจโนแพ้ยูเวนตุสไปศูนย์ประตูต่อ สาม และคู่สุดท้ายเป็นทางโบโลญญาเสมอกันกับอตาลันตาไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นยูเวนตุสที่มี สิบสอง คะแนน อันดับสองโตริโนมี สิบเอ็ด คะแนน อันดับสามเอซีมิลาน สิบเอ็ด คะแนน อันดับสี่อินเตอร์มิลานมี สิบเอ็ด คะแนน และอันดับห้าเป็นทางนาโปลีที่มี สิบ คะแนนครับ และมาดูอันดับในโซนท้ายตารางกันครับ ซึ่ง สาม อันดับที่อยู่ในโซนตกชั้นได้แก่อันดับ สิบแปด เวเนเซียที่มี สี่ คะแนน อันดับ สิบเก้า มอนซา สาม คะแนน และอันดับ ยี่สิบ เป็นทางกายารีที่มีเพียง สอง คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันนัดที่ แปด กันไป สี่ คู่ โดยคู่แรกเป็นเกตาเฟ่เอาชนะอาลาเบสไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ต่อมาเป็นราโยบาเยกาโนเสมอเลกาเนสไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เรอัลโซเชียดัดเอาชนะบาเลนเซียไปได้ สาม ประตูต่อ ศูนย์ และโอซาซูนาเอาชนะบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สอง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลาลีกาสเปนกันครับ ซึ่งจ่าฝูงยังคงเป็นบาร์เซโลนาที่มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสองเรอัลมาดริด สิบเจ็ด คะแนน อันดับสามแอตเลติโกมาดริด สิบห้า คะแนน อันดับสี่เรอัลมายอร์กามี สิบสี่ คะแนน และอันดับห้าเป็นทางบิยาเรอัลที่มี สิบสี่ คะแนนเช่นกันครับ และมาดูอันดับในโซนท้ายตารางกันครับ ซึ่ง สาม อันดับที่อยู่ในโซนตกชั้นได้แก่อันดับ สิบแปด บาเลนเซียที่มี ห้า คะแนน อันดับ สิบเก้า เรอัลบายาโดลิดมี ห้า คะแนน และอันดับ ยี่สิบ เป็นลาสพาลมาสที่มี ห้า คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป สาม คู่ โดยคู่แรกเป็นทางลองเสมอกับนิสไปแบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ศูนย์ คู่ต่อมาเป็นเลออาฟแพ้ลิว ศูนย์ประตูต่อ สาม และคู่สุดท้ายเป็นโมนาโกเอาชนะมงเปลิเย่ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนลีกเอิงฝรั่งเศสกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงที่มี สิบหก คะแนน อันดับสอง อาร์ เอส โมนาโก สิบหก คะแนน อันดับสาม โอลิมปิกมาร์เซย์ สิบสาม คะแนน อันดับสี่ ลิวมี สิบ คะแนน และอันดับห้าเป็นทางลองที่มี สิบ คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิชี่ลีกเนเธอร์แลนด์ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันทั้งหมด สาม คู่ โดยคู่แรกเป็นวิลเลมทเวแพ้ พี เอส วี ไอโฮเฟนไปศูนย์ประตูต่อสอง คู่ต่อมาเป็น เอ็น อี ซี ไนเมเกนเสมอกับเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และคู่สุดท้ายเป็นสปาร์ตารอตเตอร์ดัมเสมอกับฟอร์ทูน่าซิตาร์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งเช่นกันครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเอเรดิวิชี่ลีกเนเธอร์แลนด์กันครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็น พี เอส วี ไอโฮเฟนที่มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสอง อาแซดอักมามี สิบหก คะแนน อันดับสาม เอฟ ซี อูเทรค สิบสาม คะแนน อันดับสี่ เอฟ ซี ทเวนเต้ สิบเอ็ด คะแนน และอันดับห้าเป็นทางเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมที่มี สิบ คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันนัดที่ เจ็ด ของฤดูกาลกันไป สิบ คู่ โดยเริ่มจากดาร์บี้เคาน์ตี้แพ้นอริชซิตี้ไป สอง ประตูต่อสาม แบล็กเบิร์นโรเวอร์ชนะควีนพาร์คเรนเจอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ เชฟฟิลด์เวนเดย์ชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป สาม ประตูต่อสอง และมิดเดิลสเบอร์ชนะสโต๊กซิตี้ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ คู่ต่อมาเป็นเฮาซิตี้เอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่ง วัตฟอร์ดชนะซันเดอร์แลนด์ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง มิลวอลเอาชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์ สาม ประตูต่อหนึ่ง และพอร์ตสมัธเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปแบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ศูนย์ คู่ต่อมาเป็นออกฟอร์ดยูไนเต็ดเสมอกับเบอร์ลี่ ศูนย์ศูนย์ และคู่สุดท้ายเป็นลีดยูไนเต็ดเอาชนะโคเวนทรีซิตี้ไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่มี สิบหก คะแนน อันดับสองซันเดอร์แลนด์มี สิบห้า คะแนน อันดับสามแบล็กเบิร์นโรเวอร์ สิบห้า คะแนน อันดับสี่เบอร์ลี่ สิบสี่ คะแนน และอันดับห้าเป็นทางลีดยูไนเต็ดที่มี สิบสี่ คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมราลิกาโปรตุเกส ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป สาม คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นเอสเตรล่าอามาดอราเอาชนะโมเรเรนเซ่ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง คู่ต่อมาเป็นคาซาเพียเสมอกับวิกตอเรียกิมาไรไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และเบนฟิก้าเอาชนะกิลวิเซนเต้ไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่งครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีกกันบ้างครับ โดยที่วันนี้มีลงแข่งขันนัดที่ เจ็ด กันไป สาม คู่ โดยคู่แรกเป็นซัมซันสปอร์ชนะกัสเทตไปได้ สี่ ประตูต่อสาม คู่ต่อมาเป็นกาลาตาซารายเสมอกับคาซิมปาซาไป สาม ประตูต่อสาม และอลันยาสปอร์เอาชนะริเซสปอร์ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นกันบ้างครับ ซึ่งวันนี้มีอัปเดต ผลการแข่งขันทั้งหมด เก้า คู่ โดยเริ่มจากคอนซาโดเลซัปโปโรเอาชนะเกียวโตซังกะไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ต่อมาเป็นนาโกย่าแกรมปัส เอาชนะจูบิโลอิวาตะไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ กัมบะโอซาก้าเสมอโตเกียวเวอร์ดี้ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และโยโกฮาม่ามารินอสแพ้ เอฟ ซี โตเกียวไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สาม คู่ต่อมาเป็นเซเรโซโอซาก้าเสมอกับคาชิวะเรโซ ศูนย์ศูนย์ ซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาเอาชนะมาชิดาเซเวียไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ วิสเซลโกเบชนะคาชิมะแอลเลอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โชนันเบลมาเร่ชนะอวิสปาฟุกุโอกะ สาม ประตูต่อ สอง และซากันโทสุเสมอกันกับอวิสปาฟุกุโอกะไปแบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเจลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาที่มี หกสิบสอง คะแนน อันดับ สอง วิสเซลโกเบมี หกสิบเอ็ด คะแนน อันดับ สาม มาชิดาเซเวีย ห้าสิบเก้า คะแนน อันดับ สี่ คาชิมะแอลเลอร์ ห้าสิบ คะแนน และอันดับ ห้า เป็นทางกัมบะโอซาก้าที่มี ห้าสิบ คะแนนเช่นกันครับ และมาดูอันดับในโซนท้ายตารางกันครับ ซึ่ง สาม อันดับที่อยู่ในโซนตกชั้น ได้แก่อันดับ สิบแปด จูบิโลอิวาตะที่มี สามสิบสอง คะแนน อันดับ สิบเก้า คอนซาโดเลซัปโปโรมี ยี่สิบเก้า คะแนน และอันดับ ยี่สิบ เป็นซากันโทสุที่มี ยี่สิบห้า คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก สอง ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป สี่ คู่ โดยเริ่มจากมหาสารคาม เอฟ ซี เอาชนะลำปาง เอฟ ซี ไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง ชลบุรี เอฟ ซี แพ้แพร่ยูไนเต็ด ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ศรีสะเกษยูไนเต็ดเสมอดีพีกาญจนบุรี หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนไทยลีก สอง กันครับ ซึ่งอันดับ หนึ่ง เป็นแพร่ยูไนเต็ดที่มี สิบเก้า คะแนน อันดับ สอง ชลบุรี เอฟ ซี สิบหก คะแนน อันดับ สาม มหาสารคาม เอฟ ซี สิบสาม คะแนน อันดับ สี่ ศรีสะเกษยูไนเต็ด สิบสอง คะแนน และอันดับ ห้า เป็นเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ที่มี สิบสอง คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกา สอง เยอรมัน ซึ่งวันนี้มีลงเล่นนัดที่ หก ของฤดูกาลกันไป สี่ คู่ โดยคู่แรกเป็นฮัมบูร์กเสมอกันกับพาเดอร์บอร์นไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง คู่ต่อมาเป็นดัมสตัดแพ้ เอฟ ซี มักเดเบิร์กไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ยานเรเกนสเบิร์กเสมอไกเซอร์สลอตเทิล ศูนย์ศูนย์ และพรอยเซนมุนสเตอร์แพ้ชาวเก้ ศูนย์สี่ ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลีกา สอง เยอรมันกันครับ ซึ่งอันดับ หนึ่ง เป็นฟอร์ทูน่าดุสเซลดอฟที่มี สิบเจ็ด คะแนน อันดับ สอง เอฟ ซี มักเดเบิร์ก สิบห้า คะแนน อันดับ สาม คาสรู สิบสี่ คะแนน อันดับ สี่ พาเดอร์บอร์น สิบสาม คะแนน และอันดับ ห้า เป็นทางฮัมบูร์กที่มี สิบสอง คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป สาม คู่ โดยคู่แรกเป็นซาซูโอโลเสมอกับสเปเซีย ศูนย์ศูนย์ คู่ต่อมาเป็นบาริเสมอกับโคเซนซากัลโช่ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และคู่สุดท้ายเป็นคาราเรเซ่เสมอกับเรเจียนาไปแบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียบีอิตาลีกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นปิซ่าที่มี สิบหก คะแนน อันดับ สอง สเปเซีย สิบสาม คะแนน อันดับ สาม ซาซูโอโลมี สิบสอง คะแนน อันดับ สี่ เครโมเนเซ่ สิบ คะแนน และอันดับ ห้า เป็นทาง เอฟ ซี มานโตวาที่มี สิบ คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป สี่ คู่ โดยเริ่มจากมิรานเดส เอาชนะฮูเอสกาไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ต่อมาเป็นคาดิสแพ้ซีดีเอลเดนเซ่ หนึ่ง ประตูต่อ สอง สปอร์ติ้งกิคอน ชนะเรอัลซาราโกซาไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และมาลาก้าแพ้เอลเช่ไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สาม ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนเซกุนดาลีกสเปนกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นราซิ่งซานตาแดที่มี สิบสี่ คะแนน อันดับ สอง เรอัลซาราโกซา สิบสาม คะแนน อันดับ สาม บูโกส ซี เอฟ สิบสาม คะแนน อันดับ สี่ ฮูเอสกามี สิบสอง คะแนน และอันดับ ห้า เป็นเออิบาที่มี สิบสอง คะแนนเช่นกันครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศส ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป สอง คู่ โดยคู่แรกเป็นเรสตา เก้าสาม แพ้ปารีส เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สาม และทูเอาชนะ เอฟ ซี เมดไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ